จังหวัด Chantaburi ตั้งอยู่บนพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 245 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 6,338 ตารางกิโลเมตร เดี๋ยวนะ ถ้าเริ่มต้นเล่าแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆต้องหนีไปเที่ยวที่อื่นกันหมดแน่เลย เอาใหม่ ไปเที่ยวชิวๆกับเราที่ Chantaburi เที่ยวได้ทั้งปี เพราะ Chantaburi มีดีมากกว่าผลไม้ เยอะ ไม่เชื่อดิ สายกิน สายสุขภาพ ตามเรามาได้เลย เราจะพาไปทำกิจกรรมเก๋กู๊ดที่คิชกูฏฟาร์ม ไปกินสลัดผัก ชิมกาแฟผัก ไอศกรีมผัก และได้ฝึกทำกิมจิผักด้วยตัวเอง ไปชิมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของคนชอง ชุมชนเก่าแก่ในอำเภอคิชกูฏ น้ำพริกกะทิ แกงหมูมันเทศ แกงผักปีกา ยำแหลก เที่ยวสวนทุเรียน100 ปี แวะไปเซลฟี่กับต้นทุเรียนพวงมณี แล้วลองทำน้ำพริกละกำและข้าวคลุกพริกเกลือด้วยตัวเอง ขอบอกเลยนะคะ ว่าสวนทุเรียนที่เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ เสน่ห์ของจังหวัดนี้ก็คือสไตล์อาหารถิ่นกินแบบคนจันทร์ก็ต้องมีหมูชมวง ไก่กระวานผัดฉ่า อาหารอร่อยๆของเมืองนี้เยอะจริงๆเลยค่ะ เราจะแวะไปเที่ยวชุมชนเขาบายสี ไปหัดทำก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์กับป้าๆในชุมชน ที่เนี่ยเขาเก่งเรื่องการแปรรูปทุเรียนด้วยนะคะ ที่ Chantaburi เป็นแหล่งอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์ของภาคตะวันออก ไปชมภูมิปัญญาการเลี้ยงหอยพื้นบ้าน ไปชิมหอยสดๆ ตัวใหญ่ๆ กับวิวสวยๆ ชวนแม่ไปเที่ยวชุมชนบางสะเก้า ไปเรียนรู้การทำบ้านปลา กิจกรรมสนุกๆ ดีๆ ของชุมชนแห่งนี้ พาแม่ไปล่องแพดูเหยี่ยว บรรยากาศก็ดี วิวก็สวย สุดจะบรรยายเลยล่ะค่ะ อากาศดีๆ ของกินอร่อยๆ เดินทางไม่ไกล ได้เที่ยวกับครอบครัว แถมมาได้ตลอดทั้งปี ไม่ต้องรอฤดูผลไม้ ที่ชุมชนริมคลองหนองบัว ใกล้ตัวเมืองจันทร์ ชุมชนที่เนี่ยถูกยกให้เป็นชุมชนขนมแปลก ขนมที่แปลกทั้งหน้าตา แถมชื่อก็ทะลึ่งทะลึ่ง แต่มีขนมอร่อยๆเยอะเลยค่ะ ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ก็เป็นชุมชนเก่าแก่ แต่เก๋ไก๋มากๆ มีทั้งมุมถ่ายรูปสวยๆ และของกินโบราณหายาก เชื่อหรือยังล่ะว่า Chantaburi ไม่ได้มีดีแค่ฤดูผลไม้ แต่ยังมีเสน่ห์ของอาหารท้องถิ่นให้เราได้มาเที่ยว มาค้นหาได้ตลอดปี มานะ มาเที่ยวกันให้ได้นะคะ